กดเลย
บอล
เอาเดี๋ยวไปจับผมนะ
มาไปหุ้ม
ไปเลยไหม
ไป
ไปไปไปสระผมกัน เล็กขยับมาอีกรีบเข้ามาเลยตรงไหนรีบเข้าไปในเฟรมกัน เอาดูเนื้อนี่ ทุกคนดู โอ้ย
สบาย
สบาย
เลย สบายหัวไหม
สบายพรีเซนเตอร์น่ารัก
ตัวเลย
กดเลย
บอล
เอาเดี๋ยวไปจับผมนะ
มาไปหุ้ม
ไปเลยไหม
ไป
ไปไปไปสระผมกัน เล็กขยับมาอีกรีบเข้ามาเลยตรงไหนรีบเข้าไปในเฟรมกัน เอาดูเนื้อนี่ ทุกคนดู โอ้ย
สบาย
สบาย
เลยไหม
สบายพรีเซนเตอร์น่ารัก
ตัวเลย
กดเลย